เดินมาแบบคุยกันแก๊งเดียวกันแก๊ง
แล้วก็เพื่อนแก๊งเพื่อน
ตกใจแล้ว ขับมาพอเห็นบิ๊กแล้วตกใจว่า พูดนะ ไม่ สตรอเบอรี่พูดว่า พี่ชาวีพี่จะใส่สูทมาทำไม
โอเคแล้วเต้ใครพูดพี่ชาวี ทีใช่ไหมที ทีพูดพี่ชาวี
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ แค่ lip sync เฉยๆ
lip sync นะ
แล้วชอบแค่ lip sync เอางี้ทีพูดว่าพี่ชาวี เต้พูดว่าพี่จะใส่สูทมาทำไม
เบลเธอปากมันจะได้
ทุกคนยืนเดินมาเดินมาปุ๊บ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 แล้วมาอยู่ตรงนี้นะโอเค
เดินแบบเท่ๆนะเดินแบบเท่ๆนะเพื่อนกันนะ
เพื่อนกันเพื่อนกันมาวาง
ไม่เดี๋ยวผมไปใส่เลยนะไป มา
หมวกสี่คนก็ใส่ด้วย ครับแล้วทำไมพ่อไปยืนฝั่งนั้นนะอยู่ฝั่งนั้นเหรอ
มาพร้อมทุกคน พร้อมนะ5 4 3 2เดินมา
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันกอดกันคุยกันกอดกัน
นี่พี่ต้องได้เตะพูด พี่ต้องได้เตะพูด แกพูดได้แกชื่อแก
ทุกคนมันออกไปอยู่ข้างหน้าไม่เห็นเลย
ขอ TikTok เพลงนึง สองทีมสองทีมแล้วทำทีมสองทีมแล้วเสร็จแล้ว
ครับ นี่ครับผมบอกแล้วครับไม่มีอะไรกันครับ เลิกดราม่าเลยครับ
เออ ให้เขาดูไว้ มาดูความน่ารักของน้องๆกันนะ เอากล้องหันไปด้วยค่ะ นี่เดี๋ยวตั้งให้เดี๋ยวตั้งให้ ดูเวอร์ชัน demo เดี๋ยวไปตัดต่ออีกที
เอาเตกับบิ๊ก เดินขึ้นหน้ามาทุกคนเดินขึ้นหน้ามา ไม้มือเข้าหาเพื่อน เก็บตังค์เข้าไปโอเค ทุกคนยืนหลังทีมตัวเองไว้
เอาคนเต้นแต่ละ
คือเข้าอย่างนี้ ปุ๊บ พี่ออกมาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วค่อยออกทีละคู่ทีละคู่เข้าใจปะ แล้วก็ค่อยมา
ไม่รู้
ทุกคนมีท่าแบบ shake hand กินกันไหม อันนี้อาจจะเป็นเหมือน เป็นหัวเข้าหากัน อันนี้เป็น feel เหมือนแบบ อันนี้เป็นวายหัวหา
รู้เรื่อง ค่อยๆนะเต ลูก
มันเต้นยังไงนะ อะไรวะ อย่างนึงอ่ะ
พี่อยากได้กันมันโอ้มันรู้เลยทำไมก็จะมาแค่พี่แบบนี้แต่มันก็ไม่ได้อะไรอะไร
อ๋อ
นั่งรถไฟพร้อมกับลูกแม่นั่งรถไฟพร้อมกับลูกแม่
เข้าใจเชื่อมั่น
เนี่ย แป๊บนะแกถามพี่ว่าเขาอยู่เป็นยังไงเนี่ยเขาอยู่เงียบๆแบบนี้ เนี่ยเขาอยู่เงียบๆแบบนี้แกถามฉัน
อ่ะมา ของ
ไม่รู้มีสไตล์แต่
มีสไตล์แต่ว่าตอนเปิดมาจะได้ทุกคนเปิดมาแบบเป็นคู่คู่ แล้วก็หันมอง
อย่าตีตากันนะลูกอย่ามือจกตานะ
พี่ไปใส่เองแน่แล้ว
ไม่เดียวพี่บอกนะไม่ตกไม่เดียวกันเลยรู้กันนะ
มีสไตล์ พี่รู้ว่าเต้นได้
เล่นได้เหรอ
โดยเฉพาะบางรอบ
ได้เหรอไม่เป็น
พี่เห็นชอบเต้นท่านี้กันอะไรอย่างเงี้ย
หัวก็มีหน้าตาก็ไม่ใช่เห็น เนี่ยหัวก็มีหน้าตาก็ไม่ใช่เห็นเนี่ย
ทุกคนท่าแรกหนูก็มีแต่น้ำตา
ฮะ เร็ว
พอ
ไม่รู้มีสไตล์
ขอตบตากันค่ะหนึ่งสองสาม เอาไหมเป็นไร เฮ้ มีแต่น้ำตา แต่คู่นี้บ้างเอาไหมพี่กับน้ำ กอดคอมาหน่อยกอดคอมาหน่อยกอดคอมาหน่อย เก็บตากับมัน เก็บตากับมัน กอดแขนกอดแขน กอดแขนกอดแขน กอดแขนกอดแขนกอดแขนคือแบบเพื่อนกันอะเอาเท้า คนนี้แรงแรง ไอ้นี่ก็แรงแรงคู่นี้ก็มาแล้ว มารวมกันทีนี้ก่อน
ตลก
มี
เมื่อกี้เราอยู่ตรงใช่ปะ แล้วเรื่องอะไร
อืม
เรามีของตรงนี้เห็นทุกคนไม่ได้ฉากเฉยๆเออ
โอเค
โอเค ไม่ทักกันเลยอ่ะ
บ้า โดนแรงอะไรไม่ทักกันเลยนะ เฮ้ยถ้าใส่หมวกแล้วหมวกบังหน้าไม่ใส่นะ ถ้าใส่หมวกแล้วหมวกบังหน้าไม่ใส่นะถอดนะไม่ให้แล้วนะ ไอ้คนตัวนี้ด้วย
ไม่ผมได้ดู
อ่ะเปิด เอออ่ะ อย่าก้มนะ
ทุกคนมีการ5 4 3แล้วเอามือกอดอกพร้อมกันนะโอเคอ่ะ แล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บทุกคนอย่าเพิ่งไปนะ อยู่ตรงนี้จุดเดิมพี่จะถ่ายเดียวสวยๆหล่อๆโอเค โอเคพอนะ5 4 3 2ไป ตามมองกล้องอ่ะขากระดิกนิดนึงเพลงมันมากขากระดิกนิดนึง ขากระดิกนิดนึง ขากระดิกไปเมือง ขาฝั่งเดียวกันฝั่งเดียวกันฝั่งขวา ฝั่งขวา
ซ้ายซ้าย
3 2 1ไป
เอา แป๊บนึงนะเอามือลงก่อนเอามือลงก่อนอ่ะ1 2 3เอาลง ขยับขา
ซ้าย ตามขึ้นมานิดนึงโอเค
โอเค
ตามมองกล้อง
พี่เบียร์ใกล้พี่เบียร์ใกล้
พี่ ขอไม่เห็นเลย
โอเคโอเค
พร้อมค่ะ5 4 3 2 1 2 ไป
ตามองกล้องแค่
พี่เบียร์จะเข้าไปอย่างนี้ทีละคนปึ้ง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 
ทุกคนทำท่าดีใจยิงประตูใส่กล้องก็ได้เอาแบบ
ไอ้บอกฉันทุกอย่างเลย
ไม่ก็ท่าหล่อๆจับผมจับหมวกอะไรก็ได้
1 2 3
เข้าพี่เตนะ
โอเค
เอาไปนะคะ1 2 3
ไม่ต้องรอ
ไปมือหล่อๆ1 2 3ไม่เห็นนะพี่
ภาพ
เอาที่อยู่ที่หน้านี่ก็ได้
ยิ้ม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 
หัวไอ้หัวหัวหรือหัวไก่กับหัว
โอ้พี่ดีคนดูหายหมดแล้วมั้งโอ้โห 5,000
โอ้โหเหี้ย เนี่ยเข้ามาดู ฝั่งนู้นกันนะครับ เลิกดราม่าใช่ครับผมปักหมุดได้ไหมเนี่ยผมขอปักหมุดก่อน
ปักหมุดวะ ปักหมุดอะไร
ปักหมุดเลยผม
รักกันครับรักกัน
โนดราม่านะอะไรนี้โดนาบ้านะคะไม่
นู่นครับ
อันนี้อ่ะป่ะ
ครับ ไม่เต้นยิ้มใหม่ครับผม สบายดีครับ
จับแต่พี่
ข้าวเก็บตังค์รีวิวข้าวข้าวกับอะไร ข้าวกับอะไร
ข้าวอะไรไม่รู้ครับหมู
ตังชิมหมู เดี๋ยวตังชิมหมูหน่อย
อะไรมันหมูหรือ
เออมันมีหมูกับเนื้อ
กูหยิบอะไรมาไม่รู้อะ
เอ้ผม
ไหนน้ำอ่ะ โทษทีเพื่อนอันนี้เนื้อป่ะ บิ๊กหยิบเนื้อมาไหน ไหนน้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ในถุงอะ เนื้อครับทุกคนครับ พี่เตอยู่โน่นนะครับพี่เตอยู่โน่น เก็บตังค์เขาบอกเก็บตังค์ เก็บตังค์กินเก่งมาก
ได้ครับมา
อุ้ย เกินไปเกินไปจ้าหูไลฟ์สดก็ไม่พูด
เอา
แกก็เกิน
กินไหมพี่
พี่บิ๊กจะง่วง
ฮะ
พี่บิ๊กเยิ้มครับ
เยิ้มเหรอ
ทำอะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ทำหมด
ได้ข่าวไปกินชาบูไม่มีสายชาร์จแบตเอาแบตสำรองไปแต่ไม่มีสายชาร์จเหรอฮะกัปตัน สายชาร์จแบตยังไงกัปตัน
ไม่มี FC เขาให้ยืม power bank ครับ แต่ว่าไม่ได้ให้สายมาด้วย
อ่า
เก็บตังค์ ไปตรง
ไป
ออกเลย
ขวดน้ำก็ได้
เออเอาเห็นพี่ด้วยดิ
เอาเห็นมึงอะไรไหม
ก็วางมุมหนูโอ้โหลูกก็วางมุมหนูสิแล้วก็ได้เห็นทุกคน
นะเอาเห็นคนเดียวแล้วนี่
อ่ะไม้มึง รับจบไปแล้ว
จัดเลยครับ นี่มารีวิวครับ
ข้าวช่อง GMM ครับ ข้าวจึกตึก GMM ครับโอ้โหอร่อย
ผมว่ายังไม่หิวครับ พี่บิ๊กยังเห็นพี่บิ๊ก
ไอ้เก็บตังค์เรียกเพื่อนลงมาดิ เก็บตังค์เรียกเพื่อนมาดิบอกว่ามีคนตามหาเต็มเลยนะ เรียกมาเลย
เดี๋ยวออกไลฟ์สดไม่ได้ไหม ออกได้ปะ
ออกได้
ถึงแล้ว บอกมาดิ เริ่มมาเลยเลย
เราไม่เก็บโทรศัพท์
เขาบอก ฮะ
ซิมทักมา
กินชิมหมูหน่อย
อ่ะ
ชิมหมูหน่อย
ใครสั่งมาให้วะ
ไม่เอา
ดูพี่ก่อนนะ
เหลือ3,000แล้ว
อันนี้ไลฟ์ได้เงินปะ เรียกมา
ตังค์เรียกเลย
เอาเลยดิ
เป๊ปซี่จัง
ไปนั่งกินกันมา
มากินด้วยกัน เดี๋ยวมานั่งกินด้วยกัน
อย่าลืมดูคอนเทนต์พายาวใส่สูตรนะคะ
บอกหน่อยแล้วมาเจอมันศุกร์ไหม
มาเจอกันวันศุกร์หน่อยเร็ว
ทุกคนมาศุกร์ช่อง
พรุ่งนี้มีไลฟ์พรุ่งนี้มีไลฟ์พรุ่งนี้มีไลฟ์ที่ซีเนเจอร์ซีสปอร์ตนะคะ
ไลฟ์อะไรครับ
พีไปเชิญชวนหน่อย
วันศุกร์ ครับ วันศุกร์นี้ครับ มาที่สยามสแควร์ครับ ลา เดี๋ยวเลยเก็บตังค์เรียกมันดิ
โห เจ๊เจ๊
ไอ้บอกไอ้มานี่มานี่เก็บตังค์ผมมานี่ด้วย
เฮ้ยแม็กอะ เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้แล้ว หยอกหยอก หยอกเล่น
อุ้ยเหี้ย อุ้ย อะไร
ตู้เก็บอะ
ขอโทษสังคมครับ
มั่ว
ขอโทษสังคมครับ ขอโทษสังคมครับ
ไป
ไม่เอาไปให้มันไป แม็กมาให้มันนี่บอกว่ามีคนทำหาเต็มเลย
ออกได้ไหม
มึงบอกเลย นายออกได้ เขามีที่แจ้งเขา
ถามไหม ออกอะไรเต้ออกอะไรได้ปะ ออกอะไรได้ปะ ออกอะไรได้ปะ คน
ทำหาเต็มเลยครับ
สวัสดีครับ
เยอะจัง ไหนเจอกันไหน เจอกันที่ไหน
เจอกัน
นี่
มันอยู่ช่องตรงนี้
ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับเจอกันครับ
ครับเรียกมาให้แล้วครับ
ขอโทษสังคมเมื่อกี้นะครับผม
เด็กแล้ว
เรียกมาให้แล้วครับ
คลิปนี้นะคะเป็นเบื้องหลังก่อนเข้ารายการแฉนะคะ น้องๆทั้งสองทีมนะ อบจ.ชัยนาทนะคะ แล้วก็หมอนทองนะ น้องๆรักกันดีจ้าทุกคน